ถ้าแมวของคุณหาย อย่าเพิ่งตกใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้วิธีตามหาแมวที่หายแบบได้ผลจริง จากทั้งประสบการณ์ตรง และเทคนิคที่นักช่วยเหลือแมวใช้กัน บางคนหาเจอในไม่กี่ชั่วโมง บางคนต้องใช้เวลาเป็นวันๆ แต่ทุกนาทีมีค่า ข้อที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจธรรมชาติแมวก่อน แมวไม่ได้หนี แต่ซ่อน เมื่อหลุดจากบ้านหรือออกนอกที่คุ้นเคย แมวจะไม่วิ่งไปไกล แต่ชอบหาที่หลบซ่อน เงียบๆ เพื่อสังเกตการณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแมวที่หลุดจะอยู่ในระยะไม่เกิน ร้อย เมตร จากจุดหลุด ข้อที่ สอง เริ่มค้นหาทันที ยิ่งนานยิ่งหายาก เริ่มจากจุดที่แมวหลุด เปิดประตู ตรวจพื้นที่ใกล้ๆ เช่น พงหญ้า ใต้รถ ใต้ถุนบ้าน ข้างถังขยะ ช่องแคบๆ พูดชื่อแมวเบาๆ ห้ามตะโกน เสียงที่แมวคุ้น ใช้เสียงที่มันคุ้นเคย เช่น เขย่าขนมแมว หรือเสียงเปิดถุงอาหาร ข้อที่ สาม เวลาเหมาะที่สุดในการหา ตอนกลางคืนหรือเช้าตรู่ เงียบแมวกล้าออกมา ใช้ไฟฉายส่องพวกพุ่มไม้ ดูสะท้อนตา สวมเสื้อผ้าเงียบๆ ไม่ส่งเสียงดัง ข้อที่ สี่ วิธีค้นหาตามจุดเสี่ยง เช็คพื้นที่ซ้ำๆ บริเวณบ้านเพื่อนบ้าน ชั้นล่าง ชั้นบน บริเวณท่อ ต้นไม้ แมวอาจถูกขังในโกดัง ห้องเก็บของ ห้องเครื่อง อย่าคิดว่าตรงนี้หาแล้วให้กลับมาดูใหม่ แนะนำให้ขออนุญาตบ้านข้างเคียง เปิดดูตามตู้หรือลานจอดรถ ข้อที่ ห้า วิธีเรียกแมวให้กลับบ้านเอง วางเสื้อผ้าเจ้าของไว้หน้าบ้าน วางกระบะทรายของแมว กลิ่นมันจะช่วยให้แมวกลับมา วางชามข้าวที่แมวคุ้น ตรงหน้าบ้าน เปิดไฟนอกบ้านไว้ตลอด กลางคืนลองเปิดหน้าต่างเงียบๆ แล้วเรียกชื่อเบาๆ ข้อที่ หก ประกาศหายให้ไว ทำโปสเตอร์รูปแมว พร้อมเบอร์โทร ใส่ชื่อแมว ลักษณะพิเศษ แจก โพสต์ในกลุ่มท้องถิ่น เช่น หมาแมวหายกทม หรือ Lost and Found Pet Thailand ติดป้ายละแวกบ้าน ร้านค้า ป้ายประกาศ คอนโด แม่บ้าน ยาม ใช้แท็บเว็บไซต์ช่วยแมวหาย เช่น Thai Lost Pet Pet Finder ข้อที่ เจ็ด ขอแรงคนช่วย ถามเพื่อนบ้าน เด็กๆ ยาม พนักงานเก็บขยะ บางครั้งเด็กมักเห็นก่อนผู้ใหญ่ มีคนช่วยถือไฟฉาย ถือโปสเตอร์ เดินเป็นกลุ่มจะช่วยได้มาก ข้อที่ แปด อย่าท้อใจ หลายเคสหาเจอในวันที่ สองถึงเจ็ด แมวอาจไม่กล้าออกเพราะตกใจ บางตัวกลับมาเองตอนกลางคืน อย่ารีบย้ายของหน้าบ้าน อย่าเพิ่งปิดประตู ข้อที่ เก้า ป้องกันแมวหายในอนาคต ใส่ปลอกคอพร้อมเบอร์โทร แม้จะเป็น indoor cat ทำป้ายห้อยคอเบาๆ พาไปฝังไมโครชิป ล็อกประตูหน้าต่างให้ดี และใช้มุ้งลวดที่แข็งแรง ข้อที่ สิบ ใช้กล้องวงจรปิด หรือกล้องจับความเคลื่อนไหว ถ้าหน้าบ้านหรือบริเวณโดยรอบมีกล้องวงจรปิดของคุณหรือของเพื่อนบ้าน ลองขอความร่วมมือเปิดดูช่วงเวลาที่แมวหาย อาจเห็นทิศทางที่มันมุ่งไป หรือเจอเบาะแสสำคัญ กล้องจับความเคลื่อนไหวแบบไร้สายก็ใช้ได้ดีในการดักรอแมวยามค่ำคืน ข้อที่ สิบเอ็ด ทิ้งกลิ่นที่แมวจดจำได้ไว้รอบๆ นอกจากเสื้อผ้าเจ้าของยังสามารถใช้ผ้าห่มประจำตัว หรือของที่แมวนอนบ่อยๆ แมวมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมาก กลิ่นเหล่านี้จะเป็นเหมือน จี พี เอส กลับบ้านให้แมวได้ ข้อที่ สิบสอง สร้างแผนที่จุดค้นหาและวงรัศมี ใช้ Google Map หรือแผนที่กระดาษ วงจุดที่แมวหลุด แล้วขยายเป็นรัศมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ทำตารางว่าแต่ละจุดเช็คหรือยัง ซ้ำหรือยัง เช้าหรือเย็น เพื่อไม่ให้พลาดจุดซ้ำซ้อน ข้อที่ สิบสาม ใช้ เอ ไอ หรือกลุ่มช่วยเหลือแมวหาย ปัจจุบันมีแอปและเว็บที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ใบหน้าแมว เช่น PetNow หรือ Pet Radar บางแห่งยังอยู่ในเวอร์ชั่นทดสอบ หรือใช้ Facebook Group เช่น แมวหาย Doggy Light ไทย Lost Pet แมวหายแถวบ้าน กลุ่มเหล่านี้มีคนพร้อมช่วยสังเกตและกระจายข่าว ข้อที่ สิบสี่ ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้จะฟังดูเป็นความเชื่อ แต่หลายคนก็พบว่าแมวกลับมาหลังขอพร ควรตั้งจิตอธิษฐานขอให้พบแมวอย่างปลอดภัย พร้อมสัญญาว่าจะดูแลให้ดีกว่าเดิม บางคนวางของโปรดของแมวหน้าเจ้าที่ เช่น ขนมแมวเลียพร้อมน้ำสะอาดด้วยความตั้งใจ แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง มันคือครอบครัวของเรา หากแมวหาย อย่าโทษตัวเอง แต่จงมีสติและทำตามขั้นตอนนี้ แม้จะใช้เวลา แต่เชื่อเถอะครับ แมวของคุณก็กำลังพยายามกลับบ้านอยู่เหมือนกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย